ต้องทนเหนื่อยนิดหนึ่งก็คือ ไปภาษาเขมรเขาบอกปะวะภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้
อืม แบ่งลูกแล้วกัน
แบ่งลูก ซื้อวัวมาให้เราเลี้ยงแล้วก็แบ่งลูกกัน ไอ้นี่มันจะได้ มันไปเร็วครับไปเร็วแต่เราก็ทนเหนื่อยนิดหนึ่งแต่ถ้า
อืม คือ ยอมเหนื่อยแล้วได้ลูกวัวเนาะ
แกเลี้ยงแล้วแกขายได้ตัวละแสนกว่าวากิวอ่ะ
อืมวาคิวเนี่ยครับโอ้
ครับ แต่เขาขุนไง
อ๋อแต่
พอเรามาศึกษาจริงๆแล้วปุ๊บโอ้โห คือ ตัวหนึ่ง ได้เป็นแสนจริงอยู่แต่อาหารไม่รู้หมดเท่าไหร่เนาะถ้าพูดไปหักืกำไรขาดทุนไปก็
อ ม สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมคุณพี่คนเก่งนะครับเป็นนักร้องนะครับแล้วก็ประสบปัญหาช่วงโควิดนะครับมาทำอาชีพเสริมนะครับมีแนวคิดดีๆเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็มีความเขาเรียกว่าจินตนาการแล้วกันนะผู้ชมครับสามารถที่จะคิดริเริ่มสร้างสรรค์แนวคิด ให้ตัวเองนะครับใช้พื้นที่ในการทำเกษตรกรหรือเลี้ยงวัวให้ได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมพี่เขาแล้วกันนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่บ้านตะวันคุ้มกาเกาะครับผมตำบลสลักไดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อจริงชื่อณัฐพงษ์มุลาลินครับผม นามชื่อศิลปินคือหงาไลเถา
งาไรเถา
ครับผม
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับเป็น
สังกัดค่ายไพโรซาวครับ
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพี่เขาแล้วกันนะครับมาดูแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวแล้วก็ความสุขของคนเลี้ยงวัวเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
อันนี้เป็นถน
ถนน
นการเกษตรไว้ขนการผลผิดผลทางการเกษตร
ครับผมที่พี่บอกว่าขนหญ้าแพงโกล่าแล้วมันตกใส่ใช่ไหม
ถ้ามันตกใส่ก็เลยสังเกตดูเอ๊ะมันงอกได้ เพราะว่าตอนนี้ถนนเส้นนี้ทำมา 4-5 ปีแล้ว
ครับผม
ไม่เคยได้ใช้ประโยชน์อะไร ก็เลยลองปลูกแพงโกล่าดูอันนี้ตัดครั้งแรกนี่เพิ่งงอก
นี่ต่อแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับผมงอกเลย เลยว่าดีเหมือนกัน
อันนี้บังเอิญขึ้น
บังเอิญขึ้น
โอ
เราลอ้งปลูกก็เลยมันขึ้นแต่ก่อนมันหล่นก่อน
ครับผม ครับผม
หล่นแล้วสังเกตดูอ้าวมันงอกเดียดีมากเลยบนบก
แสดงว่าถนนหรือคันนานี้ก็ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดเลย
ใช้ประโยชน์ครับ ใช่ใช่ใช่
โอ้เนี่ยผู้ชมครับแต่ก็ตัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะงอกขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ครับครับ
โอ้
ก็ดูทาง YouTube เหมือนกัน
โอ
เนี่
้
ยพอนี้ขึ้นมามันก็จะงอกออกมาประมาณนี้
ใช่ใช่ครับ ทำไมถึงได้มาปลูกหญ้าแพงโกล่าครับพี่
พอดีผมเลี้ยงวัวแล้วแต่ก่อนวัวน้อยตอนนี้มันเพิ่มขึ้น
ครับผม
ที่ดินเราจำกัดเนาะ เราเลี้ยงวัวนะคือเราต้องหาอาหารให้เขา
ครับผม
สมัยแต่ก่อนผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเลี้ยงวัวได้เพราะเห็นคนเลี้ยงวัวสมัยแต่ก่อนลำบากเนาะต้องใช้เคียวเนาะ
ฮะ
โอ้ลำบากมาก
อ๋อ ครับผม
แต่ทุกวันนี้ถ้าเราคิด ให้มันซึ้งอ่ะการเลี้ยงวัวไม่ได้ยากเพียงแต่ว่าต้องหาเตรียมอาหารให้เขา
เตรียมอาหารก่อน
ครับ
ที่จะมีวัว
ใช่ใช่ใช่แหล่งอาหารให้เขา
อ๋อ โอเค
ก็เลยที่ดินที่จำกัดนี้ก็ปลูกแต่ก่อนก็ลองผิดลองถูกปลูก ไอเน
เนเปีย
เปี ยบ้างช่วงหลังนี้แพงโกล่าเขาดังก็เลยปลูกแพงโกล่า
มาจบที่แพงโกล่าเลยอ๋อ
นะครับนี่เนี่ยแพงโกล่านี่เพิ่งตัดแล้วเพิ่งงอกออกมา
ครับผม
เราขนมาปุ๊บมันหล่นแถวๆเนี้ย
<laughs>
มันหล่นปุ๊บเอ้ยถนนตรงนี้มันเกิดประโยชน์ได้นี่ก็เลยลองปลูกดูในตัดรอบแรกมันอาจจะไม่ค่อยสวย
อ๋อ อันนี้ก็เริ่มสวยแล้วพี่เนาะ
อันนี้นี่ <laughs> มันเพิ่งงอกยังไม่ได้ตัดสักครั้งนะนี่
ครับผม
ผมว่าจะตัดปุ๊บมันก็น่าจะขึ้นดีกว่านี้
โอเคครับผู้ชมครับบริเวณด้านนู้นคือคอกวัว
คอกวัวครับคอกวัว
มีวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับพี่
วัวตอนนี้มีส่วนใหญ่บรามันครับ
บรามันทำไมเริ่มต้นปุ๊บจัดบรามันเลยพี่
บรามันแดง ไม่ได้เริ่มต้นครับเริ่มต้นผมแต่ก่อนผมเลี้ยง วัว
ไทยบ้าน
ครับไทยบ้านด้วยแล้วก็
อ๋อ
วัวอะไรนะไอ้วากิวสีดำน่ะ
อ๋อครับผมโอ้ผู้ชมวัวสวยเลยนะครับนี่ไม่ขี้เหร่นะครับ
ครับผม อันนี้วัวบ้านๆเขาฝากเลี้ยงก็
อ๋อทำไมถึงว่าฝากเลี้ยงครับ
<coughs> เขาซื้อมาให้เลี้ยงก็แบ่งลูกกันงี้นะครับ
อ๋อมีอย่างนี้ด้วย
ครับผม
ทุกวันนี้ก็ยังมีใช่ไหม ฝากเลี้ยงเนี่ย
โอ้ เศรษฐกิจแบบนี้เราอาศัยว่าเรา <coughs> จะมีเงินซื้อวัวน่ะมันยาก อันนี้บอกไว้เลยนะครับใครที่อยากจะ เขาเรียกว่ารุ่งเร็ว ต้องทนเหนื่อยนิดหนึ่งก็คือ ไปภาษาเขมรเขาบอกปะวะภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้
อืม แบ่งลูกกัน
แบ่งลูก ซื้อวัวมาให้เราเลี้ยงแล้วก็แบ่งลูกกัน ไอ้นี่มันจะได้ มันไปเร็วครับไปเร็วแต่เราก็ทนเหนื่อยนิดหนึ่งแต่ถ้า
อืม คือ ยอมเหนื่อยและได้ลูกวัวเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แนวคิดนี้ดีมากเลยผู้ชมครับ
ครับผมก็
บางคน บางคนซื้อแต่มาเลี้ยงไม่ได้คิดอย่างนี้เนาะ
โอ้ย จะมีเงินที่ไหน ถามว่าอย่างเราถามว่าชีวิตชาวนาวัวตัวละเท่าไหร่4-5 หมื่นเงี้ย
ครับผม
นี่4-5 หมื่นยังพอใช้ได้นะจริงๆวัวที่จะใช้ได้กว่านั้นมันต้องราคากว่านั้นอีกครับวัว
ครับผม 7-8 หมื่นเนาะ
ครับผมถ้าสายพันธุ์ประมาณนี้
อันนี้คือวัวบรามันเนาะ
ครับประมาณ
ฟอร์มใหญ่เลยนะพี่เนาะ ทำไมคัดวัวลักษณะฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้มาเลี้ยงพี่
จริงๆใจก็อยากจะเลี้ยงใหญ่ไอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ
ครับผม
เพียงแต่ว่า มันก็แล้วแต่จังหวะอันนี้คือวัวของเจ้าของตั้งแต่ วัวตัวแรกเลยประมาณตัวแรก
ตัวแรกเลย
ครับตัวแรก
ทำไมอ่ะผมถามง่ายๆทำไมถึงเอาตัวนี้มาเป็นแม่คอก ดูยังไงคิดยังไงครับ
มันส่ง ผมไม่ได้เก่งเรื่องนั้นหรอกแต่เพียงแต่ว่า <laughs> เห็น
ถูกตา
มันสวยอ่ะ
อ่า
มันดูไอ้ตรงไอ้นี่ข้างล่างนี่เขาเรียกอะไร เหนียงมันบอก
เหนียงมัน
เหนียงมันสวยอย่างเงี้ย
อ๋อ
พอ อุ้ยไอ้วัวตัวนี้เนี่ย2 ปีนะยังไม่เป็นสัตว์อ่ะ
ครับผม
โอ้มันก็แต่พอมันเป็นปุ๊บลูกออกมานะไอ้ลูกของเขาไอ้ตัวนั้น
อ๋อลูกตัวแดงนั่นใช่ไหมอ๋อลูกออกมาก็ไม่ขี้เหร่เลยเนี่ย
ครับผม มันผอมไปนิดนึง มันโดนขัง
ช่วงนี้ อ๋อโดนขังวัวถ้าโดนขังนี่จะผอมไหมครับพี่
ใช่
อ๋อ โอเคครับผู้ชมครับอันนี้คือวัวเริ่มต้นให้ลูกมาตัวแรกเลยใช่ไหมครับ
จริงๆ ตัวที่สองแล้วแหละ
ตัวที่สองแล้วใช่ไหมครับ
ครับตัวที่สองตัวแรกก็ผมผสม วากิว
อ๋อ
ขายไปแล้ว
ทำไมถึงผสมวากิวครับช่วงนั้น
ช่วงนั้นเขาแบบในตำบลเขาสนับสนุนไงส่งเสริม
อ๋อกระแสวากิว
ครับกระแสวากิว
อ๋อมาแรง
มาแรงไม่แรงไม่รู้เขาว่าเลี้ยงแล้วดีผมก็ตามเขาไง
อ๋อตามกระแสครับ
ตามไปอย่างเงี้ย
เลี้ยงวัวตามกระแสเนาะอ๋อ
แล้วก็เห็นเพื่อนศิลปินคนหนึ่งแกชื่อบุญมีศรีสะเกษ
ครับผม
แกเลี้ยงแล้วแกขายได้ตัวละแสนกว่าวากิวอ่ะ
วากิวเนี่ยครับโอ้
ครับ แต่เขาขุนไง
อ๋อแต่
พอเรามาศึกษาจริงๆแล้วปุ๊บโอ้โห คือ ตัวหนึ่ง ได้เป็นแสนจริงอยู่แต่อาหารไม่รู้หมดเท่าไหร่เนาะถ้าพูดไปหักืกำไรขาดทุนไปก็
อ ม คือเราได้ฟังมาเริ่มต้นก็คือ100,000 บาทเราก็ดีใจเนาะ
โอ้แสนกว่าด้วยซ้ำไปครับ
เราก็คิดว่าเอ้ย
เราก็กระโดดตามเขาแล้วเนาะ
กระโดดตามเขา
ครับ
โดยที่เราไม่รู้ว่าเขามีต้นทุนขนาดไหน
ใช่ว่าต้องเลี้ยงแบบไหนยังไงแบบไหนลงทุนยังไงแบบไหน
ถูกต้องไหมพี่ อ๋อ เราคิดว่าให้กินหญ้าก็ได้แล้ว100,000 บาท100,000
ตอนนั้นคือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาส่งเสริม
ครับผม
ทีนี้ คนชื่อบุญมีนี่แหละเขามาซื้อวัวผมไป วัวผมห้าเดือน
ครับผม
อายุ5 เดือนเขาซื้อมา25,000
อืมอุ๊ยถือราคาดีเลยนะ5 เดือนเน่ะ
ครับ ผมก็บอกว่าราคาดีบอกขนาดนี้ก็บอกโอ้ให้เต็มที่เลยผมก็ขายไป2
อ๋อ
ตัวได้50,000ผมก็ ปรับปรุงภูมิทัศน์ทำโซลาร์เซลล์
อ๋อ ครับผม
ครับวางระบบน้ำระบบอะไรก็เพิ่มหลังคาบ้างนิดๆหน่อย
อืม ครับผมอืม
แต่พอไปเจอคนที่ส่งเสริมจริงๆคือนายกแก
ครับผม
นั่งเล่านั่งไปเจอกัน แกถามผมว่าขายได้เท่าไหร่นะ25,000หุ้ยขายได้เยอะแท้ได้แพงแท้ ตั้งแต่นั้นมาผมคิดเลยว่ามันไม่ใช่โจทย์ของผมแล้วแหละ
ทำไมนะพี่
วัว รัก5 เดือน 25,000มันถูก
มันถูก
ในเป้าหมายชีวิตผมนะผมไม่คิดอย่างนั้น ทีนี้พอผมหันเหมาตรงนี้ผมไปศึกษาทาง YouTube บางสิ่งบางอย่าง5 เดือน6 เดือนถ้าปลามันสวยๆอ่ะก็รู้ๆอย่างท้องตลาดอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้ยราคาอย่าว่าแต่
ไม่ 25,000เลยเกินแน่นอนอ๋อ
ของผมอ่ะ ไอตัวที่ผมชี้เมื่อกี้ตัวนั้นอ่ะ
ครับผม
คลอดมา3 เดือนเขาบอกว่าเดี๋ยวหย่านมเดี๋ยวเขามาให้40,000
อืม
นี่อย่างเงี้ย
แสดงว่าเห็นคำตอบของตัวเองแล้ว
เห็นคำตอบแล้วครับเห็นคำตอบ
อ๋อ
วากิวไม่ใช่หรอก
มาคิวไม่ใช่เส้นทางเราแล้ว
อย่าไปเชื่อเลย
อ๋อ
อย่าไปเชื่ออันนี้ส่วนตัวผมนะผมไม่เชื่อ
ครับผม
คุณได้หลักแสนจริงอยู่คุณให้อาหารไปสมมติว่า 7-8 หมื่นค่าอาหาร
ครับผม
ค่าวัวอีกอ่ะวัวราคาเท่าไหร่
ครับผม
หักกำไรขาดทุนไปนิดเดียว
อ
ไม่ได้เยอะหรอกื
มฉะนั้น เราควรเลี้ยงให้ถูกกับจริตเราเนาะให้ถูก
อาจความเชื่อส่วนตัวเนาะ
นั่นแหละครับ
ครับผม
โอเคครับผู้ชมครับไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ
ครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับแล้วแต่คนชอบ
มันเป็น แล้วแต่คนชอบ
แต่ผมพอผมเห็นแบบนี้ผมเห็นมันสวยมันสบายตาแล้วตอนนี้ดูเหนียงมันอะไรต่างๆขึ้นมามันสวย
อ๋อ เริ่มมีความสุขกับวัวแล้ว
ครับเริ่มศึกษาว่าเฮ้ยไอ้วัวมันไม่ใช่ทับแค่วัว
เริ่มดูแล้วว่าเออมันสวยอย่างนี้นะ อ๋อ
บ้านมาทับอะไรเงี้ย
ครับ
ก็มีทับเชื้อทับอะไรงี้มีเชื้ออะไรบ้างอะไรเงี้ย
ครับผม
KF31 อะไรเงี้ย CY อะไร096บ่
อ่า ครับผม
หรืออะไรต่างๆนานาเงี้ยก็เริ่มเรียนรู้เริ่ม
อ๋อ เริ่มซึมซับมานะ
ครับผม
โอ้เยี่ยมไปเลยผู้ชมครับแสดงว่าตอนนี้ก็เริ่มเจอเส้นทางของตัวเอง
ครับผม
เมื่อก่อนก็หลงทางอยู่
เมื่อก่อนหลงทางไหมหลงทางครับแต่ผมหลงลึกกว่านั้นอีก
ทำไมพี่
แต่ก่อนนะผมไม่ได้เคยที่คิดว่าจะ เลี้ยงวัวเพราะมันเหนื่อย
อ๋อ
จุดเริ่มต้นที่อยากจะเลี้ยงเพราะว่าอยากได้ปุ๋ย
แค่นั้น
แค่นั้นเอง
อืม
ทีนี้มันเป็นการที่ว่าเฮ้ย ไปมาไปมาอยากได้ปุ๋ยแต่ว่าวันเราเหนื่อยเนาะ
ครับผม
ครับก็เลยเราก็ต้องคิด เรา
ให้ได้หลายทาง
ไม่ครับคืออย่างนี้ครับผมคิดว่า ประการแรกที่เราคิดอะดีแล้วคือเลี้ยงแค่เอาปุ๋ยพอ
ครับผม
มันจะได้ไม่เหนื่อยเฮ้ยได้ปุ๋ยเยอะไหมปุ๋ยได้เยอะได้เยอะโอเคแล้วแต่ผลพลอยได้ที่ว่าเลี้ยงแล้วขายวัวนั้นมันเป็นผลพลอยได้
อืม อืม
ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเลี้ยงเสร็จปุ๊บตั้งหน้าตั้งตาเลยเมื่อไหร่จะโตเมื่อไหร่จะโตกูจะขายเว้ยจะขาย
อ๋อ อย่างนั้นเป็นการบั่นทอนจิตใจเหมือนกันเนาะ
โอ้อย่างนั้นมันก็เหนื่อยครับเราเลี้ยงแค่เอาปุ๋ยพอละ
อ๋อ คือเป้าหมายเนี่ยเราอย่าวางเป้าหมายสูงเกินไปเนาะ
ใช่นี่ดูปุ๋ยผมจะภูมิใจ
อืม ทำไมถึงว่างั้นพี่
ก็ดูว่า มันเยอะมันเยอะมาก
แล้วมันแห้งเลยเนาะ
ครับมันเยอะ
พี่ทำอะไรบ้างครับนี่
วิธีการเหรอแต่ก่อนก็ไม่ได้อย่างนี้นะปีก่อนก่อน
ครับผม
อันนี้เราให้หญ้าถ้าเราช่วงนี้เราขังเนาะ
ครับผม
ช่วงเช้าเราจะให้หญ้าสด ช่วงบ่ายเราให้ฟาง
อืม ครับผม
แล้วก็พยายามจำกัดเขาคือให้เขาอยู่แค่ตัวเดียวในคอกนี้
อ๋อ
เวลาเขาเยี่ยวมันก็จะไม่เยอะ
ครับผม
แล้วพื้นตรงนี้นะครับจากนี้ไปผมจะซีเมนต์นะลาดซีเมนต์
อ๋อด้านหน้าเป็นซีเมนต์
ครับผมให้เขายืนได้สบายไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ
อ๋อ
อย่างนี้ครับนี่ก็รอโกยแล้วนี่
แสดงว่า
ต้น
หลักๆก็คือเราวางแผนคอกให้ดี
ครับผม
จัดการให้ดีเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าวัวสัตว์อยู่เยอะมันก็จะ แบ่งกันเยี่ยแบ่งกันขี้มันก็แฉะเนาะ
โอ้เละเทะเลยเละเทะแต่ก่อน
แต่ถ้าเราจำกัดให้หนึ่งคอกหนึ่งตัวนี้สบายเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ดีต่อวัวด้วย
ดีต่อวัวตัวสุขภาพเขาก็อารมณ์ดี
อืม อืมเยี่ยมไปเลยผู้ชมครับนี่คือหญ้าอะไรครับพี่
มานี่ครับ หญ้าเนเปียครับ
เนเปีย
ครับ
นี่คือเริ่มต้นเลยใช่ไหม
เริ่มต้นที่เนเปียรอบฝั่งนู้นก็เนเปีย แต่ถ้าพูดไปตอนนั้นวัวน้อย ทีนี้เราโละออกเพราะว่ามันเยอะเกินไปเนเปียมันกินไม่ทันมันต้นมันแก่ต้นมันแก่ตอนนี้โละแค่นี้
อ๋อครับผม
โละไว้แค่นี้
ก็เก็บไว้แค่นี้เนาะ
ครับผมแค่นี้ทางนู้นก็จะปลูกแพงโกล่า
เพราะว่า ระหว่างเนเปียเพงล่าไหนดีกว่ากันพี่ในความรู้สึกนะ
ความรู้สึก ผมว่าเนเปียดีกว่า
เนเปียดีกว่า
ครับมันประหยัดพื้นที่เพราะผมเป็นคนมีพื้นที่น้อยในการเลี้ยง
อ๋อ
เนเปียตอบโจทย์ได้เลย
ผมเข้าใจแล้วก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีพื้นที่น้อยเนี่ยควรจะปลูกเนเปีย
ครับครับถ้าคนมีพื้นที่เยอะโอเคแพงโกล่าเนี่ยตัดปุ๊บให้วัวกินเลยใช่ครับ
ใช่ อืม
อันนี้เรื่องจริงแต่ว่าเราพื้นที่น้อยผมลองไปปลูกในทุ่งนาก็ไม่เกิด มันไม่ค่อยเกิด
อืม ครับผม
ตอนนี้เลยถึงบอกว่ามีไอเดียในการปลูกตามถนน ตามถนนแล้วก็คันนา
ครับผม
ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวตามกันแล้วกันครับผม
ตามกันนะ โอเคครับผู้ชมครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้พี่ฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราหรือกำลัง มีความคิดที่เริ่มเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างถึงจะมีแนวคิดหรือมีความสุขแบบนี้ครับ
ครับผม ก่อนแรกนะครับการที่จะทำอะไรก็ตามนะครับต้องมีใจรัก ใจรักนะครับผมยกตัวอย่างอย่างผมเป็นศิลปินจริงๆแล้ว ถ้าไม่มีใจรักก็ไม่มาถึงขนาดนี้
อืม
<coughs> ยังไงฝากผลงานเพลงด้วยนะครับหงาลายเถา
งานอะไรเถาใช่ไหมครับ
ครับหงาลายเถา
เดี๋ยวผมจะเอาพี่มีเฟซไหมครับมีเพจมี
ครับกด YouTube ไปเลยครับหงาลายเถาขึ้นเลย
เดี๋ยวจะเอามาแปะไว้ข้างล่างวิดีโอนี้แล้วกัน
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับผู้ชมครับ
เริ่มต้นจากการทำอะไรต้องมีใจรักนะครับก็เหมือนเป็นศิลปินเราก็ได้ประสบผลสำเร็จอยู่ในระดับหนึ่ง
ครับผม
เป็นศิลปินบ้านนอกจริงอยู่แต่ก็ยังพอมีชื่อเสียงนิดหน่อย
เนี่ย <laughs> โอเค
นะครับผม แล้วก็อย่างเลี้ยงวัวเหมือนกันถ้าเราเลี้ยงทิ้งทิ้งขว้างๆอย่าเลี้ยงเสียดีกว่าครับสงสารสัตว์
โอ้ผมชอบคำนี้มากเลย
ครับสงสารมันบางทีมันก็เหมือนมันโดนขังไงเห็นไหมมันโดนขังแล้วมันอ
ครับผม
ดทั้งหญ้าอดทั้งน้ำไม่ไหวนะอันนี้ไม่ไหวแต่ผมก็คิดมาดีแล้วแหละ
อืม
ผมก็จะขยายไปเรื่อยๆผมก็จะมี อะไรอ่ะมีใจไงถ้ามีใจปุ๊บมันืก็มีความสุขพอมีความสุขทำอะไรก็ไม่เหนื่อย
อ ม